วันนี้น้องบาตองจะมาจับ อันนี้อักตกอยาก
ฮอทดอกยักษ์
ยำจาก ยำจาก
อืม
ปา ไปหน้า
อืม
หัวไปหน้า
อือหือ อ๋อ
แม่ แม่แม่มองไหม แม่ปากมองไหม
โอ้ปากอ้าปากกว้างด้วยอ่ะ เขาหิวหรือเปล่า
แม่ไปไปนะมัน มัน มัน มันมียายจีบไว้อะ
หรอไหนแม่ดูสิ
มายานะมันยาวมากเลยแม่
โอ้ พ่นน้ำได้ไหม
น้ำได้
พญานาคเขากินอะไร
กินพี่
กินพืชอืม
ก็กินง่า
กินหญ้า
เวะไปกินพิซซ่าไอ้ไม่เกี่ยวกัน
อือฮึ
อันนี้ตาตา
ตา
ตา
อ่า
นี่อันนี้ขับดอก อ๋อ ว้าวดูตัวหนึ่งเอา ไปที่พญานาคเขียวกัน
อือฮึซื้อโดโซะเหรอ สรุปว่าไปซื้อโดโซะให้ใคร
ไอ้พญานาค
อ๋ออ่ะ
ไอ้พญานาค
พญานาคด้วย
พญานาคกินกระจกไปแล้ว
อืมกินหมดแล้วด้วยเหรอ
แม่อยากกินกระจกแบบพญานาคไหม
อยากกิน
ปัง ปัง
คุณครับ
ที่จำไม่ด้วย
อืม
แม่กบตรงอัพจะตายอ่ะ
อ่าโอเคขอบคุณครับ บาย วันนี้
อากินกีอากา
หางขาด
อากา
หางขาด
ต้องแต่อา
หาง
อ่ะ
วันเสาร์มีคลองถมไหม
นี่
แล้วอยากไปไหม
เราอยากไป
จะไปทำอะไรที่คลองถมอะครับ
จะไปที่ปงจะ ตัวเองไอ้ยา
อ๋อแล้วแม่ล่ะ
ที่ที่อายุไอ้ปะตอง
องุ่นให้บาตอง
ลูกหนุ่มไม่ดีกว่า
แล้ว แล้วซื้ออะไรให้แม่เก
อันอันนี้แบ่งยอแกะเลยอ่ะ
อือหือ
เนี่ยเนี่ยแบ่งยอแกะเลยอ่ะ แม่อันนี้เหมือนยาแกะเลยอ่ะ
โยเกิร์ต โอ้เหมือนโยเกิร์ตเลยเนาะเนี่ย โอ้โห มันสีสวยมาก เอาโยเกิร์ตไปทำอะไรดี
โยเกิร์ตไปจังตัก อันนี้ยายนะ
ยาย อ่ะ คนนี้เป็นยายนะ อ่ะ
อันนี้คือกระจกนะ อร่อยไหม
อร่อยไหม แล้ววันนี้น้องบาตองจะมา
อาบน้ำ เยี่ยมยกตา อันนี้ลูกตัก ลูกตักกับโบ จากอันนี้กับ อันนี้
อืม
อันนี้ยายอันนี้มันตกน้ำเดี๋ยวต้องเอาลูกเกี่ยวมาด้วย
อือหือ เขาเรียกว่ารสอะไรนะ
ลูกตัก
หรือว่าเรียกว่า
กูจะแกก็ตา
อืม